สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องน้าเอครับมื้อนี้น้าเอพามาดักหนู อยู่พี่ นครนายกเลย พี่น้องขี่มอไซค์มานะครับ เพราะว่า หมายแถวบ้านบ่ค่อยมีแล้ว นะฮะ นี่เป็นหมายที่ว่าเจ้าของนากำลังสิปล่อยปลานะครับแต่เฮาบ่ได้ยุ่งกับเกี่ยวกับปลาเพราะว่าเฮาขอเพิ่นแล้ว เจ้าของนาเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเฮาขอเพิ่นว่างั้นเพิ่นบอกว่าอนุญาตให้ดักอยู่นี่นะครับเฮาสิดักรอบบ่อปลาส่วนไม้นั่น อ่าข้างๆนั่นเป็นหน้าที่เขากำลังเกี่ยวเกี่ยวแล้วนะครับแต่อีกไม้หนึ่งที่เขากำลังเกี่ยวอยู่พุ่นครับพี่น้อง กำลังเกี่ยวอยู่พี่น้องบ่เห็นดอกกล้องมันบ่ค่อยชัด นี่ครับผมสิดัก ไม้นี่รอบบ่อปลา นะครับเพราะว่า อยุธยาตอนนี้เขาเจ้ากำลังดำนาเอเฮ็ดนาครับเขากำลังเกิดคืบหนึ่งมันบ่มีหมายพี่น้อง มันบ่มีหมายเลย แล้วก็ให้หนูมันใหญ่ก่อนเฮาก็ต้องมาทางอื่นก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าเฮาก็สั่งหนูตลอดอยู่นะฮะเพราะว่ามันหยุดบ่ได้ครับเมื่อมีคนสั่งเฮาก็ อยู่บ่ได้อะต้องดักอะนี่ครับไม้ก็เป็นนาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ แต่นี่ก็ห้ามไปยุ่งนะครับเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงปลาเฮาก็อย่าไปใกล้อย่าไปยุ่งครับเพิ่นปล่อยปลาเพิ่นบอกว่าคันปล่อยปลาเราเข้าใกล้บ่ได้ นะครับ สภาพไม้ เป็นแนวนี้ครับพุ่นครับพี่น้อง เห็นบ่เห็นรถเกี่ยวบ่โอ้ ติดตามผมหลายๆนะครับผมสิซื้อกล้องดีๆจะชัดเลย นะครับ แต่นะครับไม้นานาเขาครับแต่การเข้าไปนี่มันต้องขอเจ้าของนาก่อนเพราะว่ามาดักเนี่ยต้องขอเจ้าของนาก่อนแล้วก็ ไปดักแล้วจัก สิเข้าทางใดพี่น้องเขาแต่เฮาต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งผลประกอบการมื้อนี้ก่อนคันมื้อนี้โอเคมื้ออื่นลุยเลยครับ ปลาก็หลายเด้อครับแต่พี่น้องแต่เฮาบ่เอาเฮาบ่ยุ่ง เฮาบ่ยุ่งครับเพิ่นยังบ่ทันปล่อยปลาเฮาก็บ่ยุ่ง เฮาบ่ยุ่งนะครับเพิ่นบอกว่าคันปล่อยปลาแล้วบ่สามารถเข้ามาได้นะครับบ่พุ่นบ่พุ่นเพิ่นปล่อยแล้ว เฮาก็บ่เข้าไปนะครับอันนี้เป็นนาของเจ้าของผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้องเฮาขอผู้ใหญ่บ้านแล้วโอเคครับเดี๋ยวไปลุยดักกันเลยว่ามื้อนี้เฮามาหมายไกลฮอดนครนายกนี่เฮาสิมีหนูบ่นะฮะ โอเคครับ ไป
พี่น้องครับ ผมว่าหลังนี่มันดินแห้งๆ ไปเบิ่งกันนะพี่น้อง ดินนี้ เนี่ยฮะ โอ้โห พี่น้องใส่มันทันแล้วอยู่ จังครับจังจังดอกนี่ จังพี่น้องโอเคครับ พี่น้องเห็นรังนี่บ่คือเป็นดินแห้งแต่ เอ้า โอ้ยหนูเรียนหิมนี่ โอ้ยหนูเรียนหิ นี่พี่น้อง นี่ไง โอเคครับแจ๋วพี่น้อง แจ๋วเลย ผักหิมนี่แหละสั่น พี่น้องครับ ผมว่าบ่วงผมหลงนะ
อืมส้นพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน ส้นครับ ขึ้นลมขึ้นลมแน่น่ะ โอเคครับพี่น้องบ่ได้ถือจะล่มคือ มีแต้มแล้วครับพี่น้อง ว้าว <laughs> ตัวหนูครับ สวยๆพี่น้อง โอเคครับแจ๋วเลย ล้างข้างหน้า ลมๆนะครับพี่น้อง มา ผมว่ามันเอ็น มีเอ็นนะครับ อ๋อผมจะมีแต้มบ่พี่น้อง ฮะ เอามีแต้มครับพี่น้อง นี่ไม่ดัดแปลงมากนะครับนี่ อืม เกาะ ดึงโอ้ย ขึ้นมาเป็น ครับ <laughs> เป็นตัวหนึ่ง โอเคครับพี่น้องโอ้ตัวที่สวยสวยจากที่รันมาหลายๆหลังพี่น้อง อืม บนตัวหนู โอ้ อืมสวยครับ นี่ ตัวหนูห้ามพี่น้อง แลนขอบข้างหน้านะครับอันนี้หน้าวัน แลนขอบข้างหน้าไปเลยแจ๋วพี่น้อง สวยๆ มีอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ว้าว โอ้ ยังมาทันตาย ครับ ตัวงามเลยพี่น้องตัวใหญ่ดิ ครับสมัยหน้าเกี่ยวเขา โอเคครับพี่น้อง ว้าวอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง โอ้โห ครับตัวงามๆพี่น้อง หนูนครนายก <laughs> มาไกลว่ะเนี่ยพี่น้องเอ้ยขี่มอไซค์มาพร้อมนะ เออมอไซค์ <laughs> ใจมันหลักพี่น้อง <laughs> นั่นไงพี่น้อง มันนึงตัวนึงอยู่นี่นะครับตีบ่ถึงเอ้ยใหม่ตัวนี้มันมันพันหมังบ่ โอ้ตัวหนูทองขาวพี่น้อง ตัวหนูทองขาว ป๊าดตัวหนูทองขาวไหมซ้ำหนูผูกเลยโอเคครับพี่น้อง ไม่เป็นหลังหลมๆเบิ่งนะพี่น้อง หลังหลมๆเอ๊ะห่วงหันบ่ได้ใส่ มีเรียน
หลังโล่งๆเป็นหลังโล่งๆ หนูหนู เอ้าหนูโอ้ยหนู ตัวหนู โอ้บริเวณล็อกกลาง ตัวหนูไหมพี่น้อง โอ้ยงามงามงามโอเคครับโอ้ให้เบิ่งตัวหนูพี่น้อง โอ้ยถึกมองแล้วพี่น้องไม้นี่ มาถึกแล้วมาถึกแล้ว โอเคครับ แต้มครับพี่น้อง โอ้ อู้คันหักอีกแล้ว โอ้เสียดายเด้นี่ครับโอ้ คันหัก อ๋อคัน โอเคครับพี่น้อง โอ้หนูน้องขาวตัวใหญ่ครับ โอเคครับ คิดว่าบ่ถึกพี่น้อง อืม โอ้ตัวหนูไหมพี่น้อง เจ๋ว คิดว่าบ่ถือครับ <laughs> แจ๋วพี่น้องหนึ่งแต้ม ตัวที่สองที่พ่อมานี่ครับพี่น้อง นะครับ ตัวแรกใหญ่กว่านี้ครับตีบ่ตายครับ เพิ่นหนีท่าน ครับ เฮ้ย เอามาขี่หนีได้พี่น้อง อือ นี่ครับ เฮ้ยดำขี้หนีเลย ตัวแรกง่ายกว่านี้ครับพ่อ ตีบ่ตาย บัดนี้ตีตายแล้ว เฮ้ย <laughs> เฮ้ยบ่ค่อยมากเลย ก่อนนี่ หนูลายก็ต้องมีงูนะครับ นะครับ โอเคครับพี่น้อง สวยๆ เป็นแต้มเหมือนกัน ขอบบ่อปลาคือจังหนูมันท่านออกพี่น้องก็จังส้น นี่พี่น้องตัวหนูเห็นบ่ตัวหนูบ่ล่ะ นั่นนั่นนั่น ติดห่วงครับ นี่พี่น้อง โอ้ตัว งามเลยครับโอเคครับแจ เอา พันพี่น้อง พันนี่ยัง ตัวหนูอยู่ไส โอ้คุณดิ โอ้ตายเลย ตายแล้ว แสดงว่าถึงชีวิตแล้ว โอเคครับแจ๋ว สวยๆพี่น้องตัวใหญ่ๆ ก็เหลือพี่น้องสัญชาตญาณ มุมแคบ <laughs> แคบก็พอใบพร้อม <laughs> สวยครับ อืม บ่หลุดดิ พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวนี้ อืม นี่เนาะ โอ้โอ้สิตกสิตกมื่นพอไป โอเคครับ หลังหานาลมๆพี่น้องเห็นบ่ล่ะ ลมลมลม เบิ่ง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 ลมยัง แป้วลมพัดลม ลมพัดตึง <laughs> ลมพัดลมพี่น้องโอ้ยเด็กหัวนี่ <laughs> โอเคครับ พูดพี่น้อง มีแต้มนะครับ โอ้ย โอ้ยทิ้งแท่งไหนมัน โอ้ยสองตัวซ้อนบ่พี่น้องใส่ใกล้ๆกัน นานพี่น้องสองตัวซ้อนว่าแล้วมันเอื้นกัน สิเอื้นกันตัวแรกครับ โอ้ ตัวนี้ติดคอตายเลย เดี๋ยวนะครับ ใส่แค่เดียวนะ นี่พี่น้อง สองตัวซ้อนครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง หกตัวโลรุ่นนี้ โอเคครับ ห่วยครับ นี่ห่วยแล้วพี่น้องปลาซิวหลายหลายมีแต่มีปลากระไหลปลานิ่น ตัวนี้ห่วยพี่น้อง โอ้ตัวงามคือเก่า ตัวงามคือเก่าพี่น้องแจ๋วแจ๋ว สวยครับสวยถือหลังอยู่นี่นะครับ ห้อยโมนิลีอยู่นี่พี่น้อง นี่โอ้ ฝนตกเสย ทางไหนเนาะบัดนี้เนาะเดินคือแกล้งฟ้าคือแกล้งอยู่ นี่ครับ มาเกียร์ขี้ตมอยู่พี่ แจ๋วพี่น้องแจ๋วสวยๆครับ ฉันดักเธอทางโล่งๆเธอมาถูกได้ยังล่ะ ฉันดักเธอแบบไม่มีทางเนี่ยเธอมาตีฉันได้ไง เธอเจอมุมแคบฉันแน่นอน นี่ โตหนูไหมพี่น้อง อู้สาใจ เตะแก้มเลยพี่น้องฝนสิตกนะครับบางช็อตก็บริไทยเบิ่งนะพี่น้อง อะไร ยังลั่น โอ้ นี่เลย สวยๆพี่น้องเปิดขี้ต้มเลย <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เป็นก็ยังฝนสิตก นี่ แต่ฟ้าแจ้งเนี่ย ลมแห้งลมลมเป็น ลมแห้งสี่ระวังบ่วงลมอย่างเดียว ตรงผิว เนาะ ออกไปลายเราดิ <laughs> ได้หอนงู โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปยามอีกมองนึง ส่วนมาสองหลังตี หืม สวยพี่น้อง ตัวนูไหม โอ้ยได้ใจ หนูนครนายกครับสองหลังซ้อนพี่น้อง โอ้ย ลักษณะมัน เอาเบิ่งถือขอไว้ทีนึง เขาคว้าเลยครับ แต้มสวยๆเลยพี่น้อง โอเคครับ ติดยับเลยพี่น้อง หนึ่งสอง สาม นี่ครับมันหมานอีกแล้วพี่น้อง ใส่แต้มกันครับเช็คกันพี่น้องหลังขนาดเป็นลมลม เป็นลมลม โอ้นี่ โอ้ยตัวหนูไป สาใจตัวหนูครับพี่น้อง สวยสวยสวย ครั้งนี้ก็เธอก็พี่น้อง นะครับ พักไปก่อน มาเอา ส่วนอีกหลังหนึ่งนะครับ ยามมาแล้วบางหัน บ่ถือครับพี่น้อง แห้งไฟกลับขึ้นเอ๊ะ ช่วงนี้เป็นสั้นๆ <laughs> นี่พี่น้อง <laughs> โอ้มาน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 ี่ นี่ครับ มาหันแง่งเบิ่งอยู่หนาหูนะครับคิดว่าเป็นหนาหู แง่งเบิ่งอยู่เอ้ยบ่มีหนูถือว่ะ นี่พี่น้อง <laughs> โอเคครับ แจ๋ว มาหันมันก็บ่ถือกลับมาก็ถือเลยครับพี่น้องใส่อัดหนาหูไว้ครับโอเคครับหนูนะครับถืองูกัดครับ ลักษณะแบบถือกลืนแล้วพี่น้องห้อยเขี้ยวครับอยู่ข้อนี่ นะครับห้อยเขี้ยว อาจจะเป็นงูมีพิษนะครับ ถือกลืนเราค่ายเอาที่ออกมาครับ บ่รู้ว่ามาจากไสหนูตัวนี้ เพราะน่าจะเป็นหนูในบ่วง <laughs> โอเคครับแค่นี้มันตัวน้อย โอเคครับ แง่งมันนี้ดี <laughs> มีการค่ายกันออกแล้วโอเคครับมาลุ้นไปพร้อมๆกัน หลังหนึ่งล่มครับหลังนั้นล่มหลังนี้สั้นๆ ไป ลุ้นไปพร้อมๆกัน ว่าหนูอะไร หนูขาวครับ แต่นี่ ส่วนอันนี้ที่ล้มยังไม่เห็นตัวหนู หนูของขาวครับ อุ้ยหนูพุกพี่น้อง โอ้ยหนูพุก หนูพุกพี่น้อง ฮ่าหนูพุกไง เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วหนูพุกกับมีบาดนี้งานนี่ เอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าน้องสวยงามพี่น้องสวยสวยสวย แค่นี้ครับแต่เป็นสั้นนะครับสั้นแห้งแต่ นี่อย่างพี่น้องก็สั้นแห้ง <laughs> หนูวะ โอ้หนูครับ โอเคครับหนูทองขาวครับ นี่พี่น้อง โอ้ยตัวหนักตัวใหญ่นี่ โอเคครับผมซ่อนครับพี่น้องเมืองอย่างนะครับ หลังละสองตัวแล้วได้พี่น้องถืออยู่นี่ เบิ่งอย่างนะครับ หลังนี้ติดตัวที่สามพี่น้อง ครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ หลังนี้ติดตัวที่สามอีกครับพี่น้อง หนูเลี้ยนไป หลังนี้ติดตัวที่สามครับหนูเลี้ยนครับ พี่น้อง หลังนี้ติดตัวที่สามครับ โอ้ สี่หลังนี่ติดสามตัวซ้อนเลยนะครับ หัวค่ำ แล้วก็ ยามรอบ ยามหัวค่ำแล้วก็ยามไปแล้วก็กลับมาบางหันนะครับกลับมาหัว สามตัวซ้อนเลยพี่น้องสี่หลังนี่ สี่หลังนี่ได้สิบสอง สี่สามสิบสองเนี่ยเนาะแม่น โอเคครับพี่น้อง ความมันเกิดขึ้นแล้ว หนูหลายครับครับมองนี่หนูหลาย หนูหลายพี่น้องหนูหลายไม่บอกไปเลยพี่น้อง ความหมานผู้ใดก็ชุดไปอยู่ขึ้นนี่ครับ มาสรุปแต้มกันครับพี่น้อง นี่ก็เวลา ห้าทุ่มครึ่ง สวัสดีครับกลับรถกลับอีก สี่หลังสิบสองตัวครับ สุดยอดว่าพี่น้องสี่หลังถือหลังละสามตัว งูเห่าครับตัวนึง หนูพี่น้อง พี่น้องเห็นว่านะ ชุดไปอยู่แล้วครับ โอ้ยพี่น้อง งูเห่าตัวหนึ่งครับนับแต้มครับ เริ่มจากพี่พุกเลย หนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวให้เบิ่งตัวนูนครับ สี่แล้วนะครับ ตัวหนูของขาวนะครับ มีขวดน้ำนะครับ สีแล้วเด้อพี่น้อง สีแล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบหนึ่ง สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดโตพี่น้อง สี่สิบเจ็ดโตครับ ของเราตัวหนึ่ง สี่สิบแปดครับ สี่สิบเจ็ดโตนี่มันเป็นตัวน้อยนะพี่น้อง บอกรุ่นสามขีดขึ้น โอเคครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้มีแต่ความหมานครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง นี่มาไกลครับมื้อนี้ มาบ่กับบ่ไกลจากเก่าดอกแต่เปลี่ยนเส้นทางมาครับ มานครนายกครับตอนนี้ สี่สิบแปดแต้มกับงูครับ งูวะ โอเคครับน้อง ผมพอกับความหมานลืมครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆของน้าเอเลยนะครับพี่น้องครับ นี่เวลา เที่ยงคืนเครื่องครับ เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับ จากนครนายก ใส่ขั้นขาว ขับมาค่ะเดี๋ยวครับ ครับพี่น้อง ผลงานที่ได้ เก่าโลกกว่าครับ หนูล้วนๆนะพี่น้อง
มันหมานครับมื้อนี้เฮ็ดแล้วก็น่าสิเหลือแปดโลเจ็ดแปดโลนี่นะครับ สวยพี่น้องสวย เฮ็ดแล้วก็สิหลุดออกประมาณโลนึงนี่แหละ โลกว่าก็สิเหลือประมาณแปดโลหรือเจ็ดโลกว่านี่แหละ สวยครับ แจ๋วเลยพี่น้องเมียก็ซื้อกับข้าวไปให้ละ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้าเอ็นด้วยนะครับ บ๊ายบาย